เครื่องเลยเครื่องเลย เครื่องเดี๋ยวเราเปิดตรงนี้ เดี๋ยวสรุป และนี่คือหน้าสนาม สุดนู่นเลย เอ๊ะทำไม เดี๋ยวขึ้น ที วี ซี ได้เลย
Still a lot to do.
Oh, it's a foul. Hey bro ยิงเลยเพื่อนเล่นเร็วดีกว่า บอลเลย
ข้อเดียวกัน สู้ด้วยไดกิน Blue Spirit
อุปสรรคใหญ่แค่ไหน
เยอะแค่ไหน ไกลแค่ไหน
ทำมันให้สุด
ร่วมเชียร์ทีมชาติไทยด้วย Blue Spirit เดียวกันกับไดกิน
พวกเราขอสัญญาว่า ไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใคร ช้างศึกและบีควิกจะร่วมกันสู้ สู้ สู้ไม่ถอย
เจออุบัติเหตุหรือสถานการณ์ไม่คาดคิด คาดความคุ้มครอง มั่นใจทุกสถานการณ์ กับเมืองไทยประกันภัย
เชื่อแป้ง
เชื่อเมืองไทยประกันภัย
เชื่อเมืองไทยประกันภัยประกันภัยนะคะ
เมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา
เอ็มร้อยห้าสิบยังฟ้าเรื่องสิบบาท ยังฟ้าเลี้ยงสิบบาท ยังฟ้าเรื่องสิบบาท รสชาติดังเดิมยังฟ้าเรื่องสิบบาท ยังฟ้าเรื่องสิบบาท ยังฟ้าเรื่องสิบบาท
โอ้ยังฟ้าเหลืองไอ้เหี้ย
รสชาติดังเดิม เอาเราสุดท้ายแล้วมาสนุกกันยังฟ้าเรื่องสิบบาทยังฟ้าเรื่องสิบบาทยังฟ้าเรื่องสิบบาท รสชาติดังเดิ
ใหม่เอ็ม
ม
หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น Limited
ยังฟ้าเรื่องสิบบาท
ฮัลโหล ฮัลโหล test ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนบอลชาวไทยนะครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับผม สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลชาวไทยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต test เสียงสักครู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต test เสียงสักครู่นะครับผม อ่า ได้ยินไหมครับแฟนบอลครับ อ่า โอเคครับผม โอเคครับ โอเคครับผม test เสียงกันเรียบร้อยครับ สวัสดีแฟนบอลชาวไทยด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บรรยากาศหน้าสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีนะครับ รังเหย้าของทัพชบาแก้วนะครับ วันนี้เกมที่สองของฟุตบอล AFC Women's Asian Cup ครับผม รอบคัดเลือกนะครับ เอาเพียงหนึ่งเดียวไปเตะรอบสุดท้ายที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ อยู่กับผมครับผมพิธีกรหน้าสนามนะครับโอ๊คทีมเอสนะครับอ่าสวัสดีครับผม แข่งเวลาเท่าไหร่ครับแอด แข่งหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ แฟนบอลมากันได้นะครับผมอ่าตั๋วยังมีนะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครอยากดูฟุตบอลหญิงนะครับ ก็เข้ามาชมมาเชียร์กันได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องหลบฝนก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้ที่สนามฝนเริ่มตกลงมาแล้วครับ เริ่มตกลงมาแบบปรอยๆครับ เสียงชัดแต่ภาพไม่ค่อยชัดนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวปรับปรุงให้นะครับผมขออภัยด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวต้องหลบก่อนครับ เพราะว่าฝนตกหนักมากครับตอนนี้ นี่ครับโหเห็นจากฟ้าไหมครับผมทุกคน ตอนนี้สภาพอากาศที่เชียงใหม่ครับผมก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ฝนตกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเจ้าพี่ๆเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยที่สนามนะครับผมนี่ครับทักทายกล้องกันได้นะครับ ครับ ใครอยากดูบอลนะครับผมต้องผ่านพี่ๆเขาไปก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าสนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะครับ วันนี้ครับเป็นเกมสำคัญของทีมชาติไทยนะครับเดี๋ยวไงอ่ะมีที่ร่มนะครับเดี๋ยวขอเดินตรงนี้ดีกว่านะครับ วันนี้เป็นเกมสำคัญนะครับก็ เตะหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเจอกับทีมชาติอิรักนะครับอันดับแรงกิ้งของเราเนี่ยก็เรียกว่า เอาจริงถือว่าห่างไม่ห่างนะครับเพราะว่าไทยเนี่ยรั้งอันดับที่ สี่สิบหก ของโลกนะครับส่วนฟุตบอลหญิงของอิรักนะครับรั้งอันดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับก็เรียกว่าเป็นอันดับที่ต่ำที่สุดของกลุ่มนี้แต่ว่าถ้าให้พูดกันแล้วเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ใช่ประเด็นมากเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราประมาทอิรักชุดนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ อิรักชุดนี้ครับเอาจริงก็คือเป็นการรวมตัวของนักเตะ ที่เติบโตจากทางฝั่งของยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับก็เรียกว่าเป็นนักเตะอิรักที่มีเชื้อสายของยุโรปนะครับยังไงก็เรื่องของความแข็งแรงความใหญ่เนี่ย ประมาทพวกเขาไม่ได้เลยนะครับ อ่า ให้ดูบรรยากาศหน้าสนามกันหน่อยครับผมนี่ครับนี่คือแฟนบอลหน้าสนามของเราในวันนี้นะครับ นี่ครับ กล้องสั่นจังครับอ่าเมื่อกี้แอดรีบเดินไปหน่อยครับกล้องเลยสั่นๆนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับอ่าให้ดูหน่อย อ่าฝนหยุดแล้วครับ ฝนหยุดแล้วครับก็มากันได้แล้วครับผมแฟนบอลครับ เข้ามาเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันเยอะๆนะครับ แฟนบอลชาวไทยครับผม บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับใครสนใจเข้ามาเชียร์ทีมชาติไทยเข้ามาชมเข้ามาเชียร์กันได้ครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกมาดูที่สนามเนี่ย เปิดไปเลยครับ Facebook Thai Women Football กับ YouTube ช้างศึกนะครับ สองช่องทางเราถ่ายทอดสดนะครับถ่ายทอดสดให้คุณชมแบบฟรีๆด้วยอ่านี่เรียกว่าถ่ายให้ดูแบบฟรีๆได้ดูทีมชาติไทยฟรีๆ จัดไป ฝนตก ใช่ครับผมช่วงนี้ฝนตกครับผมก็ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ น้องๆมากันถึงหรือยังครับน้องๆมากันถึงแล้วครับผมก็เพิ่งมาถึงกันตอนประมาณเวลาเนี่ยก็ อยู่ช่วงห้าโมงครึ่งถึงห้าโมงสามสิบห้านะครับ อ่า นี่ครับอันนี้เป็น หน้าสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะครับ ก็เมื่อกี้นี้การแข่งขันคู่แรกเพิ่งจะจบลงไปนะครับเป็นทีมชาติอินเดียนะครับเอาชนะทีมชาติติมอร์เลสเตไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ทำให้อินเดียเนี่ยน่าจะเป็นคู่แข่งของเราในเกมสุดท้ายนะครับ สองนัดพวกเขายังไม่เสียประตูเลยครับ ก็ ยิงไปทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าลูกครับนัดแรกพวกเขาชนะมองโกเลียมา สิบสามศูนย์ แล้วก็ นัดล่าสุดเนี่ย ชนะติมอร์มา สี่ศูนย์ นะครับรวมแล้วเป็นสิบเจ็ดลูกนะครับ อันนี้เป็นโซนขายตั๋วนะครับนี่ครับแฟนบอลชาวไทยเข้ามาซื้อตั๋วเชียร์ทีมชาติไทยกันอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้ความสนใจกันค่อนข้างเยอะครับผม
ของเชียงใหม่ เอฟ ซี ใช่ไหม
นี่ครับ นี่ครับแฟนบอล แฟนบอลจาก ชาวเชียงใหม่นะครับผม ภาคเหนือครับผมเรียกว่าเดินทางมาให้กำลังใจทัพชบาแก้วนะครับ เตะกี่โมงครับวันนี้เตะหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับอ่าเจอกับทีมชาติอิรักนะครับ นี่ครับผม ตั๋วราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแฟนบอลเข้ามาชมเข้ามาเชียร์ทีมชาติไทยกันได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าสนามครับวันนี้เอาจริงแฟนบอลถือว่าหนาตากว่าเกมแรกค่อนข้างเยอะนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดด้วยครับแฟนบอลก็เลยเข้ามาชมเข้ามาเชียร์ทีมชาติไทยกันนะครับ นี่ครับแฟนบอล ถือว่าค่อนข้างเยอะมากเลยครับผม เรียกว่าเข้ามาเชียร์ทีมชาติไทยกันเยอะมากๆจริงๆนะครับวันนี้ นี่ครับ เข้ามากันได้นะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาททุกที่นั่งนะครับนี่ นี่ครับน้องๆ มาเชียร์ทีมชาติไทยครับผมวันนี้ครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่ ตรงทางเข้าของโซน วี ไอ พี นะครับนี่ครับ โซน วี ไอ พี ครับผม ใครเป็น วี ไอ พี ครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซน ดับเบิลยู บี นะครับ อ่าเข้ามาดูกันได้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าสนามครับผม ก็อย่างที่บอกครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญของทีมชาติไทยนะครับ ประมาทไม่ได้ครับผมวันนี้เราเจออิรักครับผม ยังไงก็ตามเป้าหมายของทีมชาติไทยเนี่ยก็ต้องเป็นสามคะแนนอยู่แล้วนะครับการเจอทีมชาติอิรักเนี่ยบอกเลยครับว่าไม่ง่ายจริงๆนะครับผม นี่ครับบรรยากาศหน้าสนามครับแฟนบอลถือว่าให้ความสนใจเยอะครับผม เดินทางเข้ามาเชียร์ทัพชบาแก้วกันเยอะมากครับผมโดยเฉพาะ แฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแฟนบอลน้องๆนักเรียนนะครับผม ที่ผมเห็นมาตลอดสองวันนี้นะครับ อ่าเตะเวลาไหนครับหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ นี่ครับน้องๆ นี่ครับ นี่ครับสวัสดีครับ นี่บอกแล้วครับว่า ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับผมได้รับความสนใจจากน้องๆนักเรียนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มแฟนบอลเนี่ยตามมาเชียร์กันถือว่าเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับผมให้ดูบรรยากาศหน้าสนามหน่อยครับ อ่า เราพามาอีกฝั่งหนึ่งกันแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับเจอน้องๆนี่ครับทักทายกล้องหน่อยครับนี่ ครับวันนี้เป็นไงเจออิรักคิดว่าชนะไหมวันนี้
ชนะครับ
อ่าชนะชนะไหม
ชนะครับ
อ่ามั่นใจแค่ไหน
ชนะสิบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่านี่ครับ นี่ครับผมบอกแล้วครับน้องๆมั่นใจครับผม เราก็ต้องมั่นใจนะครับนี่นี่ครับสวัสดีครับมั่นใจไหมวันนี้
มั่นใจครับ
ชนะไหมชนะไหมอ่า กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ชนะกี่เปอร์เซ็นต์วันนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ครับอ่าไหนโบกมือให้กล้องหน่อยเร็วโบกมือให้กล้องหน่อยเร็วเอ้ ครับ นี่ไปนี่ครับ ไปติดตามกันได้นะครับผม ถ่ายทอดสดช่อง YouTube Changsuek นะครับ แล้วก็ Facebook ไทยวูแมนฟุตบอลนะครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูโซนของกินกันหน่อยครับผม ฝนจะตกไหมครับ น่าจะไม่รอดนะครับผมดูจากสภาพนี้ครับ เดี๋ยวให้ดู เพราะว่าตอนนี้สภาพอากาศน่าจะค่อนข้างมืดครึ้มแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้มีลงเมฆมาบ้างแล้วนะครับ อ่าไปดูโซนของกินกันหน่อยครับ นี่ครับ ยังมีให้บริการเหมือนเดิมนะครับ พ่อแม่พี่น้องใครที่เข้ามาดูฟุตบอลเชียร์ทัพชบาแก้ว นี่เข้ามาอิ่มท้องแน่นอนครับ มีอาหารมีขนมมีเครื่องดื่มขายแน่นอนครับผม นี่ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ เรียกว่าอิ่มท้องแน่นอน ฝนจะตกไหมครับ โอ้ตกแน่นอนครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศกันหน่อยครับผม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันหน่อยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าข้างหน้าสนามเนี่ยแฟนบอลก็เริ่มทยอยมากันเริ่มเยอะพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ที่จอดรถถือว่าหนาแน่นกว่าเกมนัดแรกที่เราเจอกับติมอร์เลสเตนะครับผมก็อย่างที่บอกครับด้วยความที่เป็นวันหยุดเนาะแล้วก็แฟนบอลเองก็ให้ความสนใจกันเยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวพากลับไปดูบรรยากาศเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยครับ ก่อนที่เราจะอำลาไลฟ์นี้กันไปนะครับ นี่ครับ ให้ดูหน่อยครับ ว่าแฟนบอลสนใจแค่ไหนครับรถจอดเต็มสนามครับ แข่งบอลอะไรครับผมอ่าเป็นรายการ AFC Women's Asian Cup ครับผมรอบคัดเลือกนะครับ ก็เป็นรายการที่แข่งแบบทัวร์นาเมนต์เดียวจบนะครับ เอาแชมป์กลุ่มจาก แปด กลุ่มนะครับ ไปเตะรอบสุดท้ายที่ประเทศออสเตรเลียนะครับอ่าฝนตกไม่มีผลการนั่งชมครับ ผมยอมเปียกอ่านี่ครับ แฟนบอลหัวใจรักนะครับ เข้ามากันได้นะครับผมมาเชียร์ทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับ วันนี้เนี่ยเราเรียกว่าโอ้โหแฟนบอลเห็นแบบบรรยากาศแฟนบอลหนาแน่นขึ้นนะครับ เอาจริงเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดด้วยอ่าวันอาทิตย์นะครับ แฟนบอลตบเท้ามาได้นะครับ แฟนบอลชาวเชียงใหม่นะครับ แฟนบอลชาวภาคเหนือนะครับ ผมก็เข้ามาให้กำลังใจหมู่นักเตะชบาแก้วกันได้นักๆนะครับ มีถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ไหมครับ หรือว่ามีช่องอะไรหรือเปล่า มีถ่ายทอดสดสองช่องทางนะครับอ่าเข้าไปดูกันได้นะครับที่ Facebook ไทย Women Football นะครับ แล้วก็ YouTube ของเพจ Changsuek นะครับ เข้ามากันเยอะๆนะครับ ใครอยากเชียร์ทีมชาติไทยนะครับ เข้ามาดูกันนักๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมบรรยากาศหน้าสนามครับ แพนไปดูฝั่งนี้หน่อยครับนี่ แฟนบอล มาให้กำลังใจกันค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับตบเท้ากันเข้าสังเวียนกันเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ เตะหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมแฟนบอลชาวไทยนะครับ ใครอยากดูทีมชาติไทยเข้ามาที่สนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีกันได้นะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่ากลับไปที่โซนขายบัตรกันนิดนึง บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับแฟนบอลครับใครอยากดูทีมชาติไทยครับผมโอ้โหราคานี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแล้ว หนึ่ง หนึ่งใบเนี่ยหนึ่งร้อยบาทดูได้สองคู่นะตั้งแต่สี่โมงจนไปถึงโอ้โหถ้าเกิด ยาวๆเลยก็สี่ห้าทุ่มโอ้โหดูจนแบบ ทีมชาติไทยตบมือให้กำลังใจเรากันเลยครับ อ่าเรากลับมาที่หน้าสนามกันอีกสักครั้งครับผม นี่ครับ นี่ครับบอลรายการอะไรครับผมนี่ครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่าว่าบอลรายการอะไรนะครับ นี่ครับโซนขายบัตรนะครับผมใครอยากซื้อบัตรเข้ามาตรงนี้กันได้นะครับ นี่ครับรายการ AFC Women's Asian Cup Qualifier นะครับรอบคัดเลือกนะครับ ก็รายการนี้จะเอาแชมป์จากแปดกลุ่มนะครับไปเตะรอบสุดท้ายที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ นี่ครับเมื่อสักครู่นี้ก็การแข่งขันในคู่สี่โมงจบไปแล้วนะครับเป็น อินเดียครับผมเอาชนะติมอร์เลสเตไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับคู่ต่อไปจะเป็นทีมชาติไทยเตะกับทีมชาติอิรักนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา พาไปดูบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งสักครั้งหนึ่งนะครับ ราคาบัตรเข้าชมถูกใจมากๆครับ ฝากแฟนบอลไปนั่งดูจนจบเกมด้วยโอ้โหขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากจริงครับผม นี่ครับแฟนบอลให้ความสนใจกันเยอะครับผม นี่ครับ บอกแล้วครับว่าตอนนี้หน้าสนามเนี่ยแฟนบอลเริ่มจะทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ เกมเตะหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมมาให้กำลังใจกันได้นะครับสวัสดีครับนี่ครับแฟนบอลมาถือว่าเยอะมากนะครับผม นี่ครับบอกแล้วครับว่าที่จอดรถเต็มนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับแฟนบอลเริ่มจะทยอยเข้าไปในสนามกันแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้เป็นทีมชาติไทยครับผมเป็นฟุตบอลหญิงชุดใหญ่นะครับก็เตะรายการ AFC Women's Asian Cup Qualify นะครับอ่ะเดี๋ยวเรา พาไปดูบรรยากาศครับผมทางเข้าหน่อยครับแฟนบอลเริ่มจะทยอยเข้าไปในสนามกันแล้วนะครับตอนนี้ อ่าแต่ว่าบรรยากาศในสนามวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่สามารถเอามาเผยแพร่ตรงนี้ได้นะครับเนื่องด้วยเรื่องของลิขสิทธิ์ของทาง เอ เอฟ ซี นะครับ ทำให้เราต้องอยู่ทางระแวกรอบนอกนะครับผม อ่านี่ครับผม อันนี้เป็นโซน ดับเบิลยู เอ นะครับ นี่ครับ ให้ดูกันหน่อยครับผมเต็มเต็ม สดสดๆจาก ทางเข้าประตูเลยครับผม แฟนบอลทยอยเข้าไปรับชมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันแล้วนะครับ พาชมสนามหน่อยครับต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้อ่าด้วยเรื่องเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับทำให้เราไม่สามารถเข้าไปในสนามได้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ เตะที่ไหนครับ เตะที่เชียงใหม่ครับผม สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะครับ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศแฟนบอลหน่อยครับผม นี่ครับสามแต้มครับผม นี่ครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับผมบรรยากาศหน้าสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะครับ อ่ะก่อนจะลากันไปครับผม ไปดูกันหน่อยครับผมเรื่องของสถิติการเจอทีมชาติอิรักนะครับ ก็ การเจอกันครั้งนี้ครับผมเอาจริงก็ เป็นครั้งแรกครับผมที่ไทยกับอิรักได้เจอกันนะครับผม อ่านี่ครับ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศชัดๆหน่อยครับผมแฟนบอลเรียกร้องนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ อ่า นี่ครับ พาไปดูกันหน่อยครับผม นี่ครับ แฟนบอลทีมชาติไทยนะครับผม นี่ครับ วันนี้ มั่นใจครับผมสามแต้มนะครับ ครับ มั่นใจไหมครับ มั่นใจไหมครับ
แน่นอนครับผม
สามแต้มแน่นอนใช่ไหมครับ
แต้มแน่นอนครับผม
อ่า คิดว่าวันนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้ยพันเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ่าพันเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่ครับผมพี่น้องชาวภาคเหนือนะครับผม เข้ามาเชียร์ทีมชาติไทยกันนักๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมเจอกันที่สนามครับ ครับนี่ครับบอกแล้วครับแฟนบอลต่างจังหวัดน่ารักครับผม นี่ครับอ่าปิดท้ายกันหน่อยครับผมปิดท้ายกันด้วย สถิติกันผมเจอกับทีมชาติอิรักนะครับ อันนี้ก็เอาจริงเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราเนี่ยเจอกับทีมชาติอิรักนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยเจออิรักเลยนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับประมาทไม่ได้ครับผมเป็นเกมที่ประมาทไม่ได้จริงๆครับอ่ะ เดี๋ยว อำลาไปด้วยนี่ครับ ให้ดูรอบนอกตรงนี้นิดนึงครับผม บรรยากาศหน้าสนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีครับ เตะหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ อ่ะให้ดูนี่ครับผมเห็นไหมครับว่าข้างในสนามเนี่ยเจ้าหน้าที่มีการเตรียมความพร้อมค่อนข้างดีมากเลยนะครับ นี่ครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ช่วยกันนะครับผม นี่ครับ อ่ะ อ่าโอเคครับผมยังไงก็ ขอบคุณทุกคนครับผมแฟนบอลครับยังไงก็ต้องขออนุญาตจบไลฟ์ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีข้างในเลยนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งครับทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติอิรักนะครับ แฟนบอลชาวเชียงใหม่นะครับผมหรือว่าแฟนบอลในละแวกใกล้เคียงครับสามารถเข้ามาให้กำลังใจหมู่ทีมชาติไทยครับผมชบาแก้วกันได้นักๆนะครับแล้วเจอกันที่สนามแข่งนะครับผมสวัสดีครับ